สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเรื่องราวที่สำคัญยิ่งในชีวิตของเราทุกคน นั่นคือเรื่องของความตายและอารมณ์ก่อนตายค่ะ ฟังดูอาจจะน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วการทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างถ่องแท้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของชีวิต นั่นคือความตายค่ะ กฎธรรมดาของคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ ผลที่สุดก็ต้องตาย เกิดมาเท่าใดเป็นต้องตายหมดเท่านั้น ลองนึกภาพดูนะคะ เราทุกคนก็เหมือนนักโทษที่กำลังจะถูกประหารชีวิต ถ้าเราดิ้นรนต่อสู้ไม่ยอมตาย เขาก็จะจัดการเราทันที แต่ถ้าเรายอมเดินตามไปอย่างหมดหวัง ก็เหมือนเราเดินเข้าหาความตายไปทีละก้าวทีละก้าว พอถึงเวลา เขาก็จะมัดเราไว้กับหลัก แล้วก็จะประหารชีวิตเราให้ตายไปเลยค่ะ ความตายมีสองแบบหลักๆนะคะ แบบแรกคือ ตายปัจจุบันทันด่วน เช่น โดนยิงตาย รถชนตาย จมน้ำตาย ถึงแก่กรรมด้วยอาการตายโหงเหล่านี้ ก็เหมือนนักโทษที่พยายามจะหนีขัดขืน เพราะไม่สมัครใจจะตาย เลยถูกเขาตัดคอให้ตายโหงในปัจจุบันนั้นเอง ส่วนแบบที่สองคือ ตายธรรมดา เช่น เจ็บป่วยหนัก นอนติดเตียง ขยับตัวไม่ได้ มีแต่หัวใจที่เต้นอยู่ รอเวลาว่าจะตายเมื่อไหร่ เท่านั้น เหมือนนักโทษที่ถูกมัดรอวันประหารนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ความตายก็เป็นเรื่องจริงที่เราทุกคนต้องเจอในสักวันหนึ่งข้างหน้า แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเมื่อไหร่ ที่ไหน มันเหมือนคนตาบอดที่พลัดตกจากยอดไม้สูงลิบ ไม่รู้เลยว่าจะไปตกกระทบอะไรเมื่อไหร่ รู้แค่ว่ากำลังร่วงลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ต้องตายแน่นอนค่ะ แล้วความตายคืออะไรกันแน่ ความตายก็คือการที่ชีวิตของเราดับลงค่ะ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้ รู้สึกได้ ก็เพราะมีสิ่งที่เรียกว่าชีวิตินทรีย์คอยหล่อเลี้ยงอยู่ ลองนึกถึงตะเกียงน้ำมันนะคะ ถ้ามีน้ำมันตะเกียงก็สว่างไสว แต่ถ้าน้ำมันหมด ตะเกียงก็ดับมืดไป ร่างกายเราก็เหมือนตะเกียง ชีวิตินทรีย์ก็เหมือนน้ำมัน พอชีวิตินทรีย์ดับลง ลมหายใจก็หยุด วิญญาณก็ดับ ตาหูจมูกลิ้นกายก็ไม่รู้สึกรับรู้อะไรแล้ว นอนแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ที่รอเข้าเตาไฟ ไม่รู้สึกร้อนหนาวอ่อนแข็งอะไรทั้งสิ้น ถ้าทิ้งไว้ก็จะเน่าเหม็น น่ารังเกียจ คนที่เคยรักเคยหลงก็ไม่อยากเข้าใกล้ สุดท้ายก็ต้องเอาไปเผาหรือฝัง นี่แหละค่ะ คือความตายที่เราทุกคนต้องเจออย่างแน่นอน ทีนี้พอเราตายไปแล้ว มันจบแค่นั้นเลยไหม ไม่ใช่เลยค่ะ ตราบใดที่เรายังมีความอยาก ความยึดติด หรือที่เรียกว่ากิเลสตัณหาอยู่ เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ไม่มีที่สิ้นสุด วัฏสงสารก็คือโลกต่างๆที่เราต้องไปเกิดใหม่ มีทั้งโลกนรก โลกมนุษย์ โลกเทวดา เราตายแล้วไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เสมอไปนะคะ อาจจะไปเกิดในโลกอื่นๆอีกมากมาย จะไปเกิดที่ไหน เป็นอะไร ก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำไว้ หรือตามสภาพของจิตของแต่ละบุคคลค่ะ การจะไปเกิดใหม่แต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไปเกิดแบบไม่มีเหตุผล จริงๆแล้วก่อนที่เราจะตายจริงๆ จิตใจของเราจะต้องมีอารมณ์บางอย่างปรากฏขึ้นมาก่อน อารมณ์เหล่านี้ก็เหมือนไกด์นำทางค่ะ ที่จะบอกให้ผู้ตายรู้ล่วงหน้าว่าตนเองจะไปเกิดในโลกไหน จะสุขจะทุกข์ต่างกันยังไง จะไปเกิดในโลกใหม่ที่ไม่ใช่โลกมนุษย์ หรือจะได้กลับมาเกิดในมนุษยโลกนี้อีกครั้ง อารมณ์ก่อนตายมีสามแบบหลักๆนะคะ ที่จะปรากฏขึ้นกับจิตของเราก่อนที่จะไปเกิดใหม่ แบบแรกคือกรรมารมณ์ค่ะ คือภาพของกรรมดี กรรมชั่วที่เราเคยทำไว้ในอดีต จะปรากฏขึ้นให้เห็นชัดเจนในใจตอนที่เรากำลังจะตาย ถ้าเราเคยทำบาป เช่น ฆ่าคน ทำร้ายพ่อแม่ ดื่มเหล้า ลักขโมย นอกใจคู่ครอง ภาพเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน จิตเราก็จะยึดภาพเหล่านั้นเป็นอารมณ์ แล้วนำพาเราไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี เช่น โลกนรก แต่ถ้าเราเคยทำบุญ เช่น บริจาคทาน เลี้ยงพระ สร้างวัด รักษาศีล ภาพเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นชัดเจนในใจ ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นใจ แล้วจิตก็จะนำพาเราไปเกิดในภพภูมิที่ดีค่ะ อารมณ์แบบนี้มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่เห็นได้ คนอื่นที่ยังไม่ตายจะมองไม่เห็นค่ะ แบบที่สอง คือกรรมนิมิตารมณ์ค่ะ อันนี้คือภาพของอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เราเคยใช้ในการทำกรรมในอดีต จะปรากฏขึ้นให้เห็นตอนที่เรากำลังจะตาย ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เช่น ถ้าเคยฆ่าสัตว์ ก็อาจเห็นมีด ปืน หอก ถ้าเคยทำบุญ ก็อาจเห็นผ้าไตร ดอกไม้ เครื่องบูชาต่างๆ หรือโรงพยาบาลที่เราเคยสร้างไว้ ภาพเหล่านี้จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในใจ จิตก็จะยึดภาพเหล่านั้นเป็นอารมณ์ แล้วนำพาเราไปเกิดในภพภูมิที่เหมาะสมกับกรรมนั้นๆค่ะ แบบที่สามคือ คตินิมิตารมณ์ค่ะ อันนี้คือภาพของโลกที่เราจะต้องไปเกิดในภพหน้า จะปรากฏขึ้นให้เห็นชัดเจนในใจ ส่วนใหญ่เป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ แบ่งเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ ถ้าจะไปนรก จะเห็นเปลวไฟร้อนๆ หม้อเหล็กแดง ไม้งิ้วหนามเหล็ก หรือผีปีศาจรูปร่างน่ากลัว ถืออาวุธจะมาทำร้าย ทำให้ตกใจกลัว ใจสั่น ร้องโวยวาย นิมิตแบบนี้บอกว่าต้องไปนรกแน่นอน ถ้าจะไปเป็นเปรตอสุรกาย จะเห็นหุบเขา หรือถ้ำมืดๆ เห็นแกลบข้าวลิบมากมาย ทำให้หิวโหยกระหายน้ำ หรือเห็นน้ำเลือดน้ำหนอง เปรตอสุรกายรูปร่างน่าเกลียด น่ากลัว นิมิตแบบนี้บอกว่าต้องไปเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเห็นทุ่งหญ้า ป่าไม้ ภูเขา หรือเห็นสัตว์ต่างๆ เช่น วัว ควาย หมู หมา นิมิตแบบนี้บอกว่าต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ จะเห็นก้อนเนื้อเล็กๆในครรภ์มารดา หรือเห็นครรภ์มารดาในชาติหน้า นิมิตแบบนี้บอกว่าต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ถ้าจะไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาในสวรรค์ จะเห็นวิมานสวยงาม ปราสาทราชวัง ต้นไม้สวรรค์ หรือเห็นเทพบุตรเทพธิดากำลังขับร้องไร่รำ แต่งกายสวยงาม ทำให้จิตใจเพลิดเพลิน ยิ้มแย้มผ่องใส นิมิตแบบนี้บอกว่าต้องไปเกิดเป็นเทวดาแน่นอน บางครั้งนะคะ นิมิตเหล่านี้ก็ไม่ได้ปรากฏแค่แบบเดียว อาจจะปรากฏหลายอย่างปนกันก็ได้ เช่น ตอนแรกเห็นนิมิตนรก แล้วก็เห็นนิมิตสวรรค์ตามมา หรือเห็นนิมิตมนุษย์ก่อน แล้วเห็นนิมิตสัตว์ตามมา เมื่อเป็นแบบนี้ นิมิตที่ปรากฏทีหลัง จะมีกำลังมากกว่า จิตของเราที่กำลังจะตาย จะยึดเหนี่ยวนิมิตสุดท้ายนั้นเป็นอารมณ์ แล้วนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่นิมิตนั้นบ่งบอกค่ะ มีเรื่องเล่าที่ชัดเจนเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องสามเณรเฒ่า พระโสณเถระ มีบิดาเป็นพรานป่า ชอบล่าสัตว์ พระโสนะพยายามเตือนแล้วเตือนอีก แต่บิดาก็ไม่เชื่อ จนแก่ชรามากเข้าป่าไม่ไหว พระโสนะจึงขอให้บิดาบวชเป็นสามเณรเพื่อรักษาศีล บิดาก็ยอมบวชเพียงวันเดียวก็ป่วยหนัก ใกล้ตาย ตอนนั้นเอง นิมิตอกุศลก็ปรากฏขึ้นก่อน คือเห็นฝูงสุนัข ตัวใหญ่ๆ หน้าตาน่ากลัว วิ่งเข้ามาจะทำร้าย ทำให้สามเณรเฒ่าตกใจกลัว ร้องโวยวายเรียกพระโสนะให้ช่วย พระโสนะรู้ว่าบิดายังไม่ตาย แค่สลบไป จึงเรียบสั่งให้ลูกศิษย์ไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระเจดีย์ แล้วนำเตียงของบิดาไปที่ลานพระเจดีย์ พอสามเณรเฒ่าฟื้นขึ้น พระโสนะก็ชี้ให้ดูดอกไม้สวยๆที่บูชาพระเจดีย์ แล้วสอนให้ตั้งจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย สามเณรเฒ่าได้ยินดังนั้น จิตก็เปลี่ยนจากความกลัวสุนัข มายึดภาพดอกไม้และพระเจดีย์เป็นอารมณ์ เกิดความเลื่อมใสผ่องใส แล้วก็ดับจิตตายไปทันที จิตของท่านก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมทั้งมีสวนสวรรค์อันงดงามค่ะ เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะ ว่าแม้เราจะทำกรรมชั่วมานาน จนปรากฏเป็นนิมิตที่ไม่ดีก่อนตาย แต่ถ้าได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกวิธี ด้วยการนำเสนออารมณ์ที่เป็นกุศลมาให้จิตยึดเหนี่ยว จิตก็สามารถเปลี่ยนทิศทางไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ นิมิตสุดท้ายที่จิตยึดเหนี่ยว มีความสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดภพภูมิใหม่ที่จะไปเกิดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องอารมณ์ก่อนตายทั้งสามแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมารมณ์ กรรมนิมิตารมณ์ หรือคตินิมิตารมณ์ ล้วนเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะมันเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงผลของกรรมที่เราได้ทำมา และเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปเกิดที่ไหนในอนาคต
เรื่องราวของสมณเณรเฒ่าเป็นตัวอย่างที่มีค่าที่สอนให้เราเห็นว่า แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต เราก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเส้นทางจิตสุดท้ายของเราได้ ด้วยการตั้งจิตให้มั่นคงในความดี และระลึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราเคยทำไว้ ดังนั้น การที่เราหมั่นสร้างกรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว และฝึกฝนจิตใจให้สงบผ่องใสอยู่เสมอ จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่จะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดี และความสุขที่แท้จริงในที่สุด การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่ประมาทในทุกขณะจิต คือการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ